สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องเดือนสกาวแล้วก็ช่องสายฟ้าพารวย เอฟ ซี เดือนสกาวแล้วก็ เอฟ ซี สายฟ้าเนาะค่ะเนาะวันนี้เดือนสกาวสิพาเดินทางไปตามตัวเลขแนวทางของพ่ออ้วนนะคะ หลังจากที่เพิ่นเข้าไปแล้วสองหนึ่งออกตัวกลับนะคะเนาะเพิ่นจับคู่ให้เขาสองหนึ่งนะคะ ไปถามว่าเพิ่นจะถือเท่าใดเนาะค่ะได้เท่าใดนะคะ แล้วก็ไปตามตัวเลขมาฝากมาตอน เอฟ ซี อีกคือเก่าที่ลืมติดตามเดือนสกาวแล้วก็สายฟ้าน้ำเนเด้อ เอฟ ซี เด้อค่ะเด้อออกมาพื้นที่มื้อนี้ก็แดดอยู่ค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าก็มีโครงการว่าไหนว่าจะตกอีกนะคะ อยู่ที่ใดน้ำท่วมแล้วบ้านบากบ้านเดือนสกาวน้ำท่วมแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยนะคะฝนตกบ่หยุดบ่หย่อนนะคะ มีแดดก็จริงแต่ว่าก็น่าจะมีฝนด้วยนะคะไปได้หรือเปล่า ระวังตกล่องนะ เนี่ย
มีไหมมีร่องไหม
ฉันกลัวว่ามันจะไม่ได้
เอาเพิ่นไปก่อน
ให้เขาไปก่อนเบิ่งรถเนี่ยกระจกเบิ่งดูค่ะท่านผู้ชม อยู่ส้นรถข่อยเด้อ
มีส้นเนี่ยเขาด่าข่อยเด้
นะฮะ
อ่า
เนาะ
ดวงข่อยแห้ง
นะฮะ ก็นะฮะนี่กำลังเดินทางไปหาพ่ออ้วน เดี๋ยวไปฟังน้ำเพิ่นกันแล้วกันค่ะท่านผู้ชมสลับหวยพ่ออ้วนนะคะ
เจ้าก็บ่ทายเขาเห็นเห็นเขาเจ้าเห็นหน้าข่อยนำแน่
สวัสดีค่ะ สวัสดีสวัสดีพ่ออ้วน
อ่าหวัดดีหวัดดียูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์
ค่ะ YouTube เนาะเป็นไง
ยูทูบเบอร์เดือนสกาว
ฝนตกน้ำท่วมมาทั้งนี้
คนสวยคนสวยฮะไปสิท่วมอยู่ในตัวเนาะ
บ่
อืมอืม
ต่ำตองหวดเลยเนาะค่ะเอฟซีเนาะนะฮะ
ตามตอนงวดเลย เขาเจ้ามาเอาหลายแล้วมา
มาแล้วมันบ่
มาแล้ว
เบิ่งด้วยล่ะ
ให้จับบ่ฮะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งงวดอัน
นี่งวด
ที่ผ่านมาเนาะให้พ่ออ้วนให้เบิ่งให้เพิ่นเบิ่งนำ
เอองวดที่ผ่านมาเอา เอาเบิ่งเอา
เลขน้องสาวพร้อมแม่นบ่ค่ะ
มีเล็กลงซาความบ่อยู่นี่
กับวิ่งศูนย์กับหนึ่งอ่ะดิ
โอ้นี่โอ้นี่
มันออกหนึ่งสองพออ้วนก็ได้สองกับเจ็ดแม่นบ่
นี่ว่า เออสองกับเจ็ดนี่
พออ้วนก็เลยเอากลับไปใส่กันแม่นบ่ค่ะ
เออเออมันก็มาตรงกันที่เอา
อืม
รอบนี้ท่านได้มาอยู่น้องน้องสาวก็ได้
น้องสาวยังมาได้มาอ๋อเดี๋ยวจะมาตามเลขน้องสาวเพิ่นเลขวิ่งเพิ่นแม่นเนี่ยเขาพูดจับคู่เลยแม่นบ่
อืม
อืม
คู่แล้ว
จับคู่แล้ว
เขียนเลยว่าเดี๋ยวโยมให้
เขียนเรื่อยบาทนี่เพิ่นว่าวันนี้กับมันคือเก่าเด้อ
ว่ามันมัน
เพิ่นเน้นให้เจ็ดสี่ออกหกสี่ว่ะ
จ้าคืออยู่
ออกสี่หกโอ้
ออกสี่หกเนาะโอ้ยเสียง
ย เนาะเบิ่งดูล่ะ
อืม
เน้นเห็น
อืม
เจ็ดสี่ตัวเดียวเนาะใช่ว่าเป็นเจ็ดสี่นะเนาะสี่เจ็ดนะเนาะพวน
เหนียวบาดนี่นี่
เอ้า
ได้บ่นี่เห็นบ่
ได้เห็นเห็นอยู่ค่ะเห็น
วิ่ง วิ่งหนึ่งกับสามบาดนี่
โอ้ งวดนี้
เออวิ่งหนึ่งกับสาม
โอ้
วิ่งหนึ่งกับสามบนล่าง
หนึ่งกับสามเนาะ
อืมหนึ่งกับสาม เขียนอย่างก่อนเขียนเลย วิ่งก่อนดิ
วิ่งก่อนแล้วจะเขียนตัวใดก่อนเนาะ
เที่ย เอา
วิ่งหนึ่งกับสามเนาะ
อืม ลูกกูก็ยังไม่ทึ่งก็ได้เขาอ้วน
นะฮะ <laughs>
ลูกกูหัวอ้วน
ให้ดังๆเลยเนาะหวดเนาะ
เออเอาดังๆรอบนี้มันทำโอ้ยซื้อเป็นมันก็ได้ดอกกลับเอา
เออ ค่ะ
อืม
เขียนตัวใหญ่ๆหลดเนี่ย
เออเออพออ้วนวิ่งหนึ่งกับสาม หนึ่งศูนย์หนึ่ง ห้าหนึ่งเก้า
หนึ่งศูนย์
หลัก หนึ่งห้าหนึ่งเก้า
หนึ่งห้า
โอ้ยข่อย
หนึ่งเก้า
อืม
มักน้ำมีดอกหนึ่งเก้าเนี่ย
เออ เออที่สามศูนย์มาเนี่ยทาง แค่นี้
สามศูนย์
สามศูนย์สามห้าสามเก้านี่ละ
สามห้า
อืม
ทำไมยังขึ้นนี่
สามเก้า
แต่ว่าเขาเจ้ามักที่ที่สามห้า
แม่นบ่
อืมเขามาสามเก้า
อืม ว่าวันที่หนึ่งตุลาเนาะ
แต่ว่าพอ เด่นเห็นเลย
เรียนเลยบ่พ่อ
ปากกา เออเด่นได้สามสามศูนย์
เรียนสามศูนย์
อืมอืมกลับตัวด้วยแล้วสัน
กลับด้วย
เออสามศูนย์เลยลองดูมันที่เขาว่าสามศูนย์รอบนี้
อืม
รอบนี้รอบมาก
<laughs> พ่อ
เฮ้ย
ถึงมันจะกัน งวดแล้ว เอฟ ซี ถ้าบางคนที่เขาได้นั่งพันเห็นติดตามเนี่ย
โอยเรียกวิ่งมันถือโดนดู
สุงวดเรียกวิ่ง
ฮะ
เออเรียกวิ่งมันกับเขามาสักงวดแล้วเนาะ
เขาทุกงวด
เออตั้งแต่มกรามาแล้วเนาะ
ยังว่าให้หลุดบ่พ่อ
บ่หลุด
ป้าด
ทีละตัวละตัวแต่ว่าประกบคู่มันก็คือเป็นมางวดนะนะ
ค่ะ ถึงแน่บ่ถึงแน่ติพ่อ
เออเออประกบคู่มีหลุดมีอย่างงำอยู่
อืม ค่ะ
มันเป็นชุ่มประกบคู่ที่เบิ่งฟอร์มหลังมานั่น
ต่ำสุดบ่พ่อ
เออมันทางเที่ยวกับเขาล่างงวด นี่ยังเลย
ค่ะ
ห้าหกหกห้าเขาล่างงวด
ค่ะ ส่วนมากจะเป็นล่างเป็นบน
มันมันถือว่าตั้งแต่เจ็ด เจ็ดสามแปดเจ็ดสาม
พุ่นน่ะ
ใช่ไหมนั่น เมื่อแปดเจ็ดสามนี่ออกที่กินเนาะนั่นดุน
ค่ะ
พูดแล้ว ถือประกบคู่วะ
อืม แต่ว่าตัววิ่งนี่ยังไม่ให้หลุดตะเทียมันบ่พอ
บ่ดู
ตัววิ่งไม่ให้หลุดตะเทียเลย
อืมอืม อืม
นะคะ
มกราวิ่งว่ามันเก่ากับหามากมันทั้งสอง
ค่ะอืม
มันที่ออกเก้าหนึ่งห้าเนาะ มาหลักร้อยกับหลักหน่วย
แมนค่ะแมนแมน
อืมเอาหนึ่งไว้กลาง
ค่ะ
อืมเมื่อปัญหาหนึ่งเก้าทั้งหมด ที่กี่มกรานี่ละอยู่นี่ละ
หาหนึ่งเก่าว่าเนาะ
จำ หาหนึ่งเก้าดิเนาะเออหาหนึ่งเก้าเนาะ
มันเกิดโอ้เฮาสิย้อนไปนั่นล่ะแม่นมันจะออกหาหนึ่งเก่า
หาหนึ่งเก้าอืม เออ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 เพราะว่าเลขเลขเลขวิ่งวิ่งมันหากับเก้า
พอหนึ่งเก่ามันออกดี ค่ะ
มันเลยมาห้าหนึ่งเก้า
มาเบิด
มามาทั้งสองตัวมันอืม
มาเบิดทั้งสองตัว
เอาคือสองตัวคืองวดงวดอันหาสามมันละ
ตั้ง ตั้งแต่ปี ปีนี้ปีหกหกเนาะ
อืมหาสามกับเจ็ดสอง
ยังถ้าได้หลุด
บ่ทันหลุด
ถ้าได้หลุดป้าดเหล็กวิ่งนี่ถือว่าเขาดีมากเลยเด้
เออเขาดีเนอะมันรวยเลยครับมันซื้อเป็นเลยรวยเลย
โอ
วิ่งเนาะ
้ หลุดเลยนนบ่พ่อ
เออรวยแล้ว
ซื้อรูดเอาเนาะ
หลุดเลยเนาะ
อืม เออแต่ว่าพ่อใหญ่นั่นซื้อสิบ่ถือจักเที่ยพ่อใหญ่พ่อใหญ่เพชรนั่นแหมคือว่า
โอ้
เล่าซื้อเลขหลายแต่เทื่อละเที่ยว
ค่ะ
เลขหมดหลาย
คือบ่ถือเทียตี
คือว่าถือจักเที่ยแต่
มันประกบคู่บ่ถึงนี่แล้วแต่เฮามีอยู่เฮายังประกบคู่บ่ถูก
แต่เที่ยวเอาน้ำอยู่คือบ่ถือคือนี่
แม่นบ่
เออก็กลับสิเป็น
เอามาทำให้ทำให้ เอฟ ซี อยู่ดึงซื้อบ่ซื้อ
พี่บ่ซื้อ
บ่ซื้อนำ
ไปซื้อเลข
ซื้อแต่เลขเจ้าของ
ไปซื้อเลขตัวอื่นสิ
ค่ะ
หกตัวไปกลับมันก็สิบสองตัวเนาะ
ค่ะ
สิบสองตัวละ สามพันสี่พัน
พอได้รุ่นเนาะ
มัน
อืมตัวละสามแสนสี่แสนก็หมดบ่พอหาหมื่นนี่ล่ะแต่ละงวด
พอได้รุ่น ค่ะ โอ้
อันนี้เล่น
คันนั้นเตี้ย
ถ้าเรียนเป็นเนาะพอเนาะ
เออมีเล่นเป็นมีมีเจ้าหนึ่งเล่นอยู่นี่อยู่ในบ้านอยู่บ้านเฮา
ค่ะ เพิ่นถึกหลายเนาะพ่อ
ถือเดียวมันก็กินหลายแล้วอย่างถือบ่ถือ
เอาย่ำถึกนี่ย่ำถึกเป็นเท่าใดย่ำถึก
ยามมันถือก็ได้ ได้เจ็ดแสนแปดแสน้
โอ ค่ะ
เขาเจ้าซื้อเทื่อละห้าหมื่นลงทุน
แมนค่ะแมนก็จะลงทุนหลาย
หลายตัว เออซื้อตัวละหลาย
นะฮะ
ยังไม่ได้ก็ได้ต้นทุนได้สองสามแสนนี่แหละ
ค่ะ
บัตรบ่ถือจักงวดบาทนี่
อืมนะฮะ
เขาเจ้าไปหาน้ำต้นไม้ดอกซุ่มนั่น
อ๋อคือเสี่ยงโศกไปทั้งไผทั้งมัน
เจ้า เออเออน้ำต้นเออไปหาท่าแป้งน้ำต้นต้นยมต้นยังหรือละ
ค่ะ ตามมันของไผของมันเนาะ
เออตามไปตามมา
ค่ะ กับเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
เออแนวทาง
คือตัวเลข เฮาก็มีให้เบิ่งแบบ
เออเออแม่นเลย
แบบ ความชอบนะคะสำหรับตัวเลข
อืมอืมเออคำสอบ
เนาะ
เย็นจบแล้วเนาะ
ชื่นชอบ
อืมจน
แคปหน้าจอไว้กันแล้วกันสำหรับหวยพออ้วนเนาะค่ะท่านผู้ชม
นะ เอามา นี่ละ
นะฮะมันมัน
ดังมันมันปังปัง
ค่ะ
อืม เจ็บซี่ทั้งหลายก็เบิ้งโลด
แต่ว่าเลขน้องสาวนี่ รอก่อนเนาะ
เราก่อนเราก่อนอืมอืมเขายาก
รอก่อน อันนี้คือจับคู่แล้ว
เขายากอย่างมุถามว่ายากน้ำลูก
อ๋อย่างน้ำลูกท่านได้เห็ด
ลูกสาวอยู่โรงพยาบาลว่าท่านลูกสาวเป็นยังอีกว่าท่าน
ค่ะ หน่อยมันกับป่วยกับไข่เนาะ
เมื่อแม่นอยู่แบบนี้เขาโรงพยาบาลได้จังน้อยเด็ก
เลี้ยงยากแต่ละคน
เล็กน้อยนักเรียน
เลขวิ่งหนึ่งกับสามบนล่างนะฮะ
อืม
ก็จะมี
อืมอืม
หนึ่งศูนย์
อืมศูนย์
หนึ่งห้าหนึ่งเก้า สามศูนย์สามห้าสามเก้านะฮะ สำหรับหวยพ่ออ้วนเดี๋ยวเดือนสกาวจะสิมาติดตามตัวเลขแนวทางให้กับอันเลขน้องสาวอีกเนาะค่ะเนาะ
อืม
สองหนึ่งเข้าตัวกลับ
อืมหมดก้อน
หมดก่อนนะคะเลขน้องสาวรอกันนะคะเลขน้องสาวคนให้ศูนย์กับหนึ่ง
เอามาเอามาอ้างงอดก้อน
ค่ะเนาะ
อืม
ตามนี้ขอบคุณพ่ออ้วนหลายๆสำหรับแนวทาง นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะขอบคุณพ่ออ้วนค่ะ
สวัสดี สวัสดี
ค่ะ
ฮะปั่น ดูแล้ว